วิธีการแนบไฟล์การ์ตูนนะครับ ก็ตรงช่องโพสต์ข้อความอย่างนี้ เราเลื่อนมากดอัปโหลดนะกด browse ทีนึงนะเลือกไฟล์อ่าดับเบิลคลิกไป แล้วก็กดอัปโหลด รอนิดนึงนะจ๊ะอ่าคราวนี้ไฟล์มาละ กดคลิกขวา Open link in new tab นะจะขึ้น ยู อาร์ แอล ชื่อไฟล์เรามาอย่างนี้นะครับ กด copy กลับมาที่หน้าเดิม ไปที่ช่องข้อความ แล้วก็กด insert image ช่องนี้ก็ใส่ ยู อาร์ แอล เราเข้าไปนะกดโอเคอ่าคราวนี้รูปก็มาละจัดตกแต่งนิดนึง โอเคแล้วกดจัดเก็บซะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้รูปการ์ตูน ไฟล์ที่อัปโหลดเข้ามาเรียบร้อย โอเค